สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ช่องอีสานบ้านสวยครับพาทุกท่านมา รู้จักกับบ้านอีกหนึ่งหลังครับ หลังคาทรงปั้นหยาครับสวยสดงดงามทีเดียวครับ สังเกตจากด้านหน้าฮะด้านหน้านี่ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 11 เมตรนะครับ ความลึกหรือว่าความยาวของตัวบ้านก็ 15 เมตรครับพูดง่ายคือ 11 คูณ 15 เมตรแล้วกันนะครับ นี่คือทางข้างหน้าครับทางเข้าบ้าน
จ้างมันอย่างลักษณะนี้เนาะ
นะครับเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันแล้วก็รายละเอียดต่างๆครับของตัวบ้านครับ โอเคครับตามมาเลยฮะ
สี่คนเอาสี่คนเอากูตีไปเลยถ้ามึงมั่นใจลูกน้องมึงกับว่าตัวมึงเองมึงทำนะแต่มึงไล่เป็นวันมาเลยแต่ผมให้มันตกวันละ700
ก็ตาม ก่อนจะเข้าบ้านครับมาดู
ให้ลูกน้องมันตก
หน้าต่าง
ถ้าทำตามเป้านะ
นี่ครับแบบนี้เลย ส่วนใหญ่ที่ ช่างใช้ครับก็เป็นสแตนเลสเป็นลูกกรง รอบบริเวณบ้านเลยนะครับทุกส่วนของตัวบ้านจะเป็นเซตเดียวกันนี้เลยครับ ทราบจากช่างว่า เป็นสแตนเลสหรือว่าอลูมิเนียมนั่นแหละนะครับ ไซส์305นะครับซึ่งจะมีความหนากว่า102ความแข็งแรงแล้วก็ความทนทานเยอะกว่าแน่นอนนะครับ
เป็นห้อง
นี่ครับบริเวณภายนอกนะครับมาดูข้างในกันเลยฮะ
ก่อปูนฉาบอยู่หลังบ้าน
นี่ครับทางเข้าบ้านจะเป็นพื้น ลักษณะนี้เลยฮะ
30 เมตร
กระเบื้อง
ไอ้25 เมตรเดี๋ยวทำเป็นโล่ง
ประตูนี่
อีก5 เมตรทำเป็นห้อง
เป็นประตูบานไม้นะครับ
อีก10 เมตร
ข้างใน
5 เมตรอีกก็เป็นโล่งโล่งตามครัวก็อยู่นั่น
บอกผู้ชมได้ว่าก็คือบ้านหลังนี้ฮะ3ห้องนอน2ห้องน้ำ นะครับ3ห้องนอนห้องขนาดไหนเดี๋ยวพาไปดูฮะนี่เข้ามาในตัวบ้านแล้วนะครับ ประมาณนี้เลย โอ้โถงงดงามทีเดียวครับเหมือนกับโรงแรม5ดาวเลยครับ เป็นฝ้าหลุม นะครับเดี๋ยวผมพาไปทางขวามือของตัวบ้านครับ นี่ฮะเดินเข้ามาแล้วก็มาทางขวามือ ตรงนี้จะเป็นห้องโล่งอีกห้องหนึ่งครับ ทางเจ้าของบ้านเอาโต๊ะหมู่บูชามาไว้แล้วนะอาจจะเป็นห้องพระก็เป็นได้นะครับ เยื้องมาฝั่งนี้ครับ ถ้ามองจากหน้าบ้านก็จะเห็นห้องนี้ห้องแรกอยู่ขวามือ นี่ครับเข้ามาข้างในห้องนอนห้องที่1ความกว้างของห้องนอนครับ 3.5 คูณ 4 เมตรเท่ากันหมดทั้ง3ห้องนะครับ แบบนี้เลย นะครับ ส่วน หน้าต่างหรือว่า วัสดุอุปกรณ์ต่างๆเจ้าของบ้านอาจจะเลือกสรรเองและก็รวมถึง ผ้าม่านด้วยนะครับเจ้าของบ้านเลือกเองนะครับ เลือกแล้วก็อาจจะ เลือกอะไรเลย เลือกชิ้นงานหรือว่าสินค้าเองนะครับ ขอแค่บอกช่างนะครับ นะ สวยครับ ออกไปโทนสีทองสลับกับสีขาวครับ หน้าต่างห้องนี้จะมีอยู่2ทิศทางครับด้านหน้าสีบานใหญ่ครับแล้วก็ด้านข้าง2บานเล็ก นะครับห้อง 3.5 คูณ 4 เมตรปูด้วยกระเบื้องแกรนิตครับ เน้นว่าทั้งบ้านหลังนี้จะใช้สินค้าคุณภาพครับในเครือของ SCG ครับตั้งแต่ หลังคามาแล้วนะครับหลังคาสีเทาทรงปั้นหยา ก็จะเป็น C-Pack เนาะ SCG นะครับประตูจะเป็นประตูไม้ประดู่ครับนี่ครับ สวยมากครับ พาออกมาครับ พาออกมาก่อน ดูโคมไฟสวยๆครับของห้องโล่งๆห้องนี้เล็กๆนะฮะ มาดูห้องใหญ่อีกห้องหนึ่งครับห้องที่2แล้วกันครับเดี๋ยวผมตั้งชื่อเป็นห้องที่2นะครับเข้ามาในตัวห้องครับ เป็นฝ้าเรียบเหมือนกันกับห้องแรกเลยครับ ผ้าม่านก็สีเดียวกัน นี่ฮะ แล้วห้องนี้มีความพิเศษก็คือจะมีห้องน้ำในตัวครับ เดินมาที่ห้องน้ำของห้องนี้ครับ ว้าว ตามเซตของช่างโอนนะครับช่างโอนก็จะให้แบบนี้มาเลยครับ มีฝักบัวคลาสสิกเลยฮะ ส่วนรายละเอียดเรื่องสายไฟยังเก็บไม่หมดนะครับยังเหลืออีกเก็บงานอีกนิดนึงนะครับ นะ อย่างนี้เลยครับ ฝ้าก็เป็นฝ้าเรียบมี daylight 2ดวง กระเบื้อง ออกแบบตามนี้เลยครับหรือว่าเจ้าของบ้านแบบชอบแบบไหนก็ แจ้งนายช่างได้เลย นะครับอ่างล้างหน้าสุขภัณฑ์กระเบื้อง ประตู นี่ครับอย่างนี้เลยครับ ตามสไตล์ของช่างโอนครับใช้ประตูแบบนี้เลยนะครับไม่มีเขาเรียก ไม่จับคราบดำกันเชื้อรา UPVC Nano นะครับ Green Plus อะไรนะเขาเรียกอะไรตามนี้เลยครับนี่ ใช้เกรดคุณภาพนะครับประตูนะครับ เดี๋ยวพาผู้ชมออกมาข้างนอกก่อน มาดูห้องต่อไปครับ วันนี้ก่อนอนุญาตเจ้าของบ้านครับคุณพี่ นี่ห้องรับแขกครับที่เราเจอห้องแรกจะเป็นลักษณะนี้ครับเป็นฝ้าหลุม ไปดูห้องนอนห้องที่3ครับผู้ชมครับประตูไม้ประดู่เช่นกันครับ นี่ฮะ สังเกตไม้ได้หนึ่งชนิดก็คือไม้ประดู่แน่นอนครับ ขนาดห้องนอนเท่ากันครับ 3.5 คูณ 4 เมตร ผ้าม่านโทนเดียวกันเลยเหลืองก็เรียกทองสลับขาว ส่วนแอร์นี้เจ้าของบ้าน นะครับออกเพิ่มนะครับหรือว่าติดตั้งเอง ไม่ใช่ว่าติดตั้งเองครับก็คือ คัดสินค้าหรือว่าเลือกสินค้าซื้อมานะครับแล้วก็นายช่างติดให้เลยนะครับ นี่คือห้องที่3ครับกระเบื้องแกรนิตสวยๆลายเดียวกันกับตัวบ้านแบบ ห้องรับแขกคือห้องนี้ นี่ครับเดี๋ยวพาดูรอบๆครับ นี่ ต่อจากห้องนี้ครับเมื่อกี้ผ่านมา3ห้องแล้วเนาะนี่ห้องที่3คือห้องนอนนะครับ นี่ห้องนอน ต่อมาหลังจากห้องนอนก็จะมีห้องโล่งตรงนี้ครับ ยังไม่รู้ว่าจะต้องเป็นทำอะไรเขาเรียกห้องอะไร นะครับตรงนี้จะเป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งที่บอกว่าเป็นห้องน้ำ2ห้องนะครับอันนี้เป็นห้องน้ำรวม นะครับ ห้องน้ำรวมก็นี่ครับแบบนี้เลย นะครับ คนละสีครับกับห้องนอนใหญ่เมื่อกี้นะครับ เนี่ยแต่สุขภัณฑ์ตัวเดียวกันฝักบัวตัวเดียวกัน ออกแบบลวดลายต่างกันครับอันนี้จะออกสีขาวๆหน่อยออกสว่างสว่างหน่อยนะครับ นะวัสดุประตูก็เหมือนกันครับเหมือนเดิม แบบนี้เลย นะครับ วัสดุคุณภาพครับ อ้าวออกมา ต่อไปมาดูห้องครัวครับ ห้องครัวก็จะเป็นไม้ประดู่นี่ฮะเดี๋ยวประตูก่อน <laughs> เป็นไม้ประดู่ไม้เนื้อแข็งนั่นเองครับ เข้ามาห้องครัวก็จะมี ซิงค์ครับล้างจาน2ที่ครับ มีเตาแก๊ส2หัว แล้วก็มี เขาเรียกอะไรที่เก็บถังแก๊สถ้าจะไม่ผิดน่าอยู่ตรงนี้ตามสไตล์ของช่าง อย่างนี้ครับ อย่างนี้เลย เคาน์เตอร์เนาะครัว สวยๆครับนี่คือห้องครัวครับจากนั้นก็จะออกมาทางหลังบ้านครับอีกประตูบานหนึ่ง ฝั่งนี้เลยนะครับ นี่ครับแวบ ระเบียงออกนอกบ้านครับสแตนเลสสวยมากทีเดียว อันนี้ออกไปข้างหน้าบ้านครับเดินตรงไปเลย นี่ครับ ว้าวสวยสุดยอดเลยห้อง โอ้โห นี่คือฝ้าหลุมก่อนจะถึงห้องครัวนะครับ ครับพาไปดูรอบๆแล้วครับเดี๋ยวพาไปดูนอกบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับผมพามาดู ข้างนอกของตัวบ้านนะครับ ฝั่งขวามือครับถ้าหันหน้าเข้าบ้าน นะครับอย่างนี้เลยครับ ก็ทุกห้องจะเป็นห้องติดแอร์ ทุกห้องนะครับทั้ง3ห้องนอน นะครับ ย้ำว่าด้านยาวหรือว่าความลึกของตัวบ้านนี้15 เมตรนะครับผู้ชมครับ นะ หลังคาทรงปั้นหยาหลังคาใช้วัสดุของ SCG นะครับ แล้วก็เหล็กอลูมิเนียมหรือว่าสแตนเลสก็จะใช้ไซส์เขาเรียกไซส์305นะครับแต่บ้านเราทั่วๆไปก็ใช้102เนาะ ที่มันบางกว่านะครับ แล้วก็ราคาก็จะ safe กว่าด้วยแต่นี่ไซส์นี้ ได้ความสวยงามแล้วก็ได้ความแข็งแรงครับ305นะครับ ส่วนแอร์อะไรก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้านครับจะเลือกใช้ ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันนะครับ นะ วัสดุ ก็คือผ้าม่านแอร์ รวมไปถึงหลอดไฟนะครับเจ้าของบ้าน พื้นที่ต่างกันก็อาจจะราคาต่างกันนะครับ นี่ฮะพาผู้ชมมาดูรอบๆตัวบ้านครับ หลังนี้ใช้งบที่ 1,650,000 บาทนะครับ นะราคาขึ้นอยู่กับ พื้นที่ด้วยนะครับ นะฮะ แต่เบ็ดเสร็จบ้านหลังนี้จะจบอยู่ที่งบนี้ฮะ 1,650,000 บาท แต่คาดว่าคงไม่จบครับเดี๋ยว เจ้าของบ้านว่าจะต่อระเบียงข้างหน้าด้วย นะครับแล้วก็จะปูกระเบื้องรอบบ้านอีก นะ นี่คือ งบที่ ใช้ในบ้านหลังนี้ครับทรงปั้นหยาครับ สวยๆเลยฮะ ครับผมก็ ไปดูรอบบ้านแล้วครับก็ตามที่เห็นเลยครับจบที่ 1,650,000 บาทขึ้นอยู่กับวัสดุอุปกรณ์และก็อุปกรณ์เพิ่มเติมของเจ้าของบ้านที่จะคัดหามาหรือว่าอยากใช้นะครับ ขอบคุณเจ้าของบ้านครับ เสียสมานหรือว่าพ่อเอของเราบ้านสบายครับ ตำบลรุ่งระวีอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษครับนี่ขอบคุณเจ้าของบ้านอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ท่านไหนอยากมีบ้านเป็นของตัวเองหรือว่าอยากดูรูปแบบบ้านหรือว่าภายในบ้านพามาดูแล้วนะครับ ครับ ราคาขึ้นอยู่กับการตกลงคุยกันระหว่างคนสร้าง แล้วก็เจ้าของบ้านนะครับตกลงกันได้ก็คุยกันได้แล้วก็สร้างได้ครับ ช่างโอนครับคนเดิมขาประจำครับ นำผลงานสร้างสรรค์ครับมาฝากพี่ฝากน้องกันนะครับเดี๋ยวฝากเบอร์โทรช่างโอนไว้ อยากทราบราคาอะไรยังไงก็คุยกับช่างโอนได้นะครับเดี๋ยวผมฝากเบอร์ไว้ ขอบคุณเจ้าของบ้านอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณช่างโอนที่ให้โอกาสช่องอีสานบ้านสวยครับมาถ่ายทำครับบ้านสวยๆแห่งนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมครับ
คือช่วงเข้าพรรษาแกจะไม่
พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ
ภาคกลางหรือว่าพวกภาคตะวันออกเขาจะไม่ได้สนใจเข้าพรรษาหรือออกพรรษา